วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปี 2566 ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานทางด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัย ทั้งทางด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการศึกษา จำนวน 1,359 โครงการ ในพื้นที่บริการจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมทั้งสิ้น 301 หมู่บ้าน 158 โรงเรียน โอกาสนี้องคมนตรีรับฟังการนำเสนอผลงานของนักเรียนที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา Soft Skill ในการลงพื้นที่ชุมชน พร้อมทั้งได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา ซึ่งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพื้นที่พื้นฐานทุนชุมชน และการพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองแห่งช็อกโกแลต การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ไขปัญหามลพิษ PM 2.5 และระบบพลังงานทางเลือก ด้านการเกษตรดิจิทัลขนาดเล็ก ต้นทุนต่ำ ในโรงเรียนขยายโอกาสและชุมชน